ใครกำลังมองหาที่พักบรรยากาศดี feel ธรรมชาติสุดฮีลใจที่เชียงใหม่ บอกเลยว่าห้ามพลาด Paknaidi ได้คัดสรร 15 ที่พักเชียงใหม่มาให้แล้ว อัปเดตใหม่ล่าสุด รับรองว่าแต่ละที่วิวสวย บรรยากาศดี ใกล้ชิดธรรมชาติ ผ่อนคลาย เติมพลังชีวิตได้อย่างเต็มที่ สามารถเช็คราคาแต่ละที่ได้ในคอมเมนต์ที่ปักหมุด หรือรายละเอียดใต้วิดีโอได้เลยค่ะ จะมีที่ไหนโดนใจบ้างตามไปดูกันเลย เริ่มกันที่ที่พักแรก woo ma ca moo โฮมสเตย์สุดชิลซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบนเนินเขา ที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้ และลำธารในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ได้ยินเสียงน้ำไหลเพลินๆจากห้องพัก ที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น ผสมผสานกับความเป็นธรรมชาติ แถมยังมีทางเดินริมธาร ให้คุณนั่งเล่นแช่เท้า รับลมเย็นๆ ฟินสุดๆ ในช่วงฤดูฝน บอกเลยว่าบรรยากาศดี วิวสวย แถมยังเดินทางไปเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปองได้ง่ายๆ อีกด้วยค่ะ 2. พราวภูฟ้าเมืองเชียงใหม่ รีสอร์ทสุดชิคที่ซ่อนตัวอยู่ไม่ไกลจากนิมมาน โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมอิฐแดงสุดเก๋ ผสานกับดีไซน์แบบร่วมสมัย ภายในตกแต่งอย่างมีสไตล์ ให้บรรยากาศโมเดิร์นผสมผสานกลิ่นอายล้านนา เหมาะกับคนที่มองหาประสบการณ์พักผ่อนสุด exclusive แถมยังเป็นมิตรกับทั้งน้องๆสัตว์เลี้ยง และผู้ใช้รถเข็น ให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติร่มรื่น ราวกับหลุดไปอีกโลกโดยไม่ต้องเดินทางไกลเลยค่ะ 3. โรงแรมฟลอราครีกเชียงใหม่ ที่พักสุดชิลที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางภูเขา บรรยากาศเงียบสงบ รายล้อมด้วยธรรมชาติ สวนสวย ต้นไม้และดอกไม้นานาชนิด ตัวโรงแรมตกแต่งสไตล์ยุโรป ผสมผสานกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว ห้องพักกว้างขวาง สวยงามน่าพักผ่อน เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนชาร์จพลัง และที่สำคัญที่นี่ยังมีลำธารและน้ำตกในโรงแรมด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่พักสวยๆ บรรยากาศดีๆ ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ 4. ในอากาศ
ที่พักสุดชิลบนดอยม่อนแจ่ม
ที่ให้ความรู้สึกเหมือนนอนท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์ อิงแอบแนบชิดกับธรรมชาติ ห้องพักสไตล์มินิมอล ตกแต่งสวยงามมีให้เลือกหลากหลายแบบ ไฮไลท์คือห้องน้ำวิวสวย โดยเฉพาะวิวจากอ่างอาบน้ำ บอกเลยว่าปังมากค่ะ แถมยังมีบริการชุดหมูกระทะให้คุณได้นั่งฟิน จิบไวน์ ชมวิวไปพร้อมๆ กับมื้อเย็นแสนอร่อย เหมาะสำหรับคนที่อยากมาพักผ่อน
สูดอากาศบริสุทธิ์บนม่อนแจ่มค่ะ
5. โรงแรมเวอรันด้าไฮรีสอร์ทเชียงใหม่ รีสอร์ทสไตล์หรูท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่น แวดล้อมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ ให้วิวแบบ 360 องศา เหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ห้องพักกว้างขวาง ตกแต่งอย่างมีสไตล์ มีทั้งเตียงนุ่มๆ เครื่องฟอกอากาศ เครื่องชงกาแฟ และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ ไฮไลท์คือสระว่ายน้ำที่สามารถมองเห็นวิวสวยๆ ได้อย่างเต็มตา แม้จะอยู่นอกเมือง แต่ก็เดินทางสะดวกค่ะ 6. อนันตราเชียงใหม่รีสอร์ท โรงแรมสไตล์หรูหราริมฝั่งแม่น้ำปิง ใกล้ชิดธรรมชาติ ที่นี่คือโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ผสานความโมเดิร์นและความคลาสสิกเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว บรรยากาศโดยรอบร่มรื่น ผ่อนคลาย เหมาะแก่การพักผ่อน ห้องพักกว้างขวาง ตกแต่งอย่างมีรสนิยม พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ สปา ห้องอาหารนานาชาติ รวมไปถึง kids club และกิจกรรมมากมายสำหรับเด็กๆ อีกด้วยค่ะ 7. โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลเชียงใหม่แม่ปิง โรงแรมใจกลางเมืองเชียงใหม่ ใกล้ทั้งสนามบิน แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ และประตูท่าแพค่ะ โรงแรมนี้ขึ้นชื่อด้วยดีไซน์สวยล้ำ บรรยากาศดีงาม และการตกแต่งสไตล์ล้านนาร่วมสมัย ห้องพักสวยงาม กว้างขวาง มาพร้อมทั้งอ่างอาบน้ำ เครื่องชงกาแฟ และอุปกรณ์อาบน้ำแบรนด์ดัง แถมยังมีสระว่ายน้ำสวย รูฟท็อปบาร์สุดชิลที่สามารถชมวิวดอยสุเทพ ห้องอาหารนานาชาติ รวมไปถึง kids club และกิจกรรมมากมายสำหรับเด็กๆ อีกด้วยค่ะ 8. รายาเรริเทจ ที่พักสไตล์บูติกท่ามกลางธรรมชาติริมแม่น้ำปิง ที่นี่โดดเด่นด้วยดีไซน์เรียบง่ายแต่ทันสมัย ตกแต่งด้วยงานจักสานโทนสีขาว น้ำตาล อบอุ่น ผ่อนคลาย สบายตา บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัว ห้องพักกว้างขวาง ตกแต่งสวยงาม ประณีตทุกรายละเอียด บางห้องยังมีระเบียงส่วนตัว
ให้คุณได้ชมวิวแบบพาโนรามาอีกด้วยค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้น ที่นี่ยังมีร้านอาหารที่เสิร์ฟเมนูฟิวชั่นรสเลิศ รอให้คุณมาลิ้มลองค่ะ 9. โรงแรมปิงซิลูเอต โรงแรมตกแต่งสวยงามสไตล์จีนโบราณ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเพียบ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิง เดินเล่นหาของกินอร่อยๆ ร้านอาหาร คาเฟ่ บาร์ แถวนั้นได้สบายเลยค่ะ แถมยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวและวัดเกตอีกด้วย บรรยากาศโดยรวมเงียบสงบ มีสวนเล็กๆ ให้นั่งพักผ่อน ภายในห้องพักตกแต่งแบบไทยๆ สะอาดสะอ้าน แถมยังมีอ่างให้แช่ตัวด้วยนะ ใครมองหาที่พักบรรยากาศดีๆ เดินทางสะดวก แนะนำที่นี่เลยค่ะ 10. ปานวิมานเชียงใหม่สปารีสอร์ท รีสอร์ท 5 ดาวสไตล์ล้านนา บนเนินเขาสูง เหมาะสำหรับคนที่มองหาการพักผ่อนแบบส่วนตัวท่ามกลางธรรมชาติ
จุดเด่นคือ วิวเขาสวยๆ แบบพาโนรามา 360 องศา
เห็นวิวภูเขาได้สุดลูกหูลูกตา ห้องพักตกแต่งสวยงาม กว้างขวาง สะดวกสบาย ภายในรีสอร์ทมีบรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้ใหญ่ มีมุมสงบสงบให้ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ทั้งสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำอุ่น เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์พักผ่อนสุด exclusive ที่แท้จริงค่ะ
11 ออนเซ็นแอทม่อนแจ่ม
ที่พักสไตล์ญี่ปุ่นขนาดแท้ ที่ใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่จริงๆ ด้วยการตกแต่งที่ใส่ใจในรายละเอียด ทั้งสวนสวย ห้องพักหลากสไตล์ที่ให้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นแบบสุดๆ แถมยังมีออนเซ็นส่วนตัวให้แช่แบบฟินๆอีกด้วย ห้องอาหารของที่นี่ก็ได้รับคำชมไม่แพ้กัน บรรยากาศดี อาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์สั่งได้ไม่อั้นอีกด้วยค่ะ บอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์การพักผ่อนแน่นอน 12 อรุณธาราริเวอร์ไซด์บูติคโฮเทล โรงแรมริมแม่น้ำปิงใจกลางเมืองเชียงใหม่ เดินทางสะดวกสบาย ใกล้แหล่งท่องเที่ยว โดดเด่นด้วยวิวโค้งน้ำสุดปัง ถ่ายรูปสวยทั้งเช้าและเย็น ห้องพักกว้างขวาง ตกแต่งอย่างมีสไตล์ พร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน บรรยากาศเงียบสงบ เป็นส่วนตัว เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างแท้จริง แถมยังมีอาหารเช้าอร่อยๆให้เลือกหลากหลาย คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนค่ะ 13 โรงแรมเคเมซันล้านนา โรงแรมขนาดกระทัดรัดที่อัดแน่นไปด้วยดีไซน์สุดเก๋ และบรรยากาศสุดชิลค่ะ ซ่อนตัวอยู่ในย่านชุมชนวัดเกตที่คึกคัก บอกเลยว่าแม้พื้นที่จะไม่มาก แต่เขาจัดสรรพื้นที่ได้อย่างชาญฉลาด จนเกิดเป็นมุมสวยๆ เหมือนหลุดเข้าไปในสวนลับกลางเมืองเชียงใหม่เลย แถมยังมีสระว่ายน้ำเล็กๆ แต่บรรยากาศดี รอให้คุณไปแช่น้ำคลายร้อนอีกด้วยค่ะ ห้องพักตกแต่งสไตล์มินิมอล เน้นโทนสีขาวสบายตา แถมยังมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆอีกเพียบ 14
เก๊าไม้ล้านนารีสอร์ท ที่พักสไตล์ย้อนยุค
ซ่อนตัวอยู่ในบรรยากาศร่มรื่นของเมืองเชียงใหม่ ด้วยการผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบเดิมกับความทันสมัย ทำให้ที่นี่มีมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบเลยค่ะ บอกเลยว่าถูกใจสายอาร์ตแน่นอน ห้องพักกว้างขวาง ตกแต่งอย่างมีสไตล์ แถมยังรายล้อมไปด้วยธรรมชาติเขียวขจี ยิ่งไปกว่านั้น ที่นี่ยังมีคาเฟ่เก๋ๆ บรรยากาศดี ให้คุณได้จิบกาแฟรสเลิศ พร้อมดื่มด่ำกับวิวสวยๆ ได้อีกด้วยค่ะ 15 Cross เชียงใหม่ริเวอร์ไซด์ที่พักริมแม่น้ำปิงใจกลางเมืองเชียงใหม่ บรรยากาศดี ร่มรื่น เหมาะแก่การมาพักผ่อนแบบเงียบสงบ หลบหนีความวุ่นวาย ตัวโรงแรมตกแต่งสไตล์ล้านนาประยุกต์ ผสมผสานความคลาสสิกได้อย่างลงตัว โดดเด่นด้วยการใช้อิฐแดง ให้ความรู้สึกอบอุ่น เป็นกันเอง ห้องพักกว้างขวาง มีให้เลือกหลายแบบ ใครมองหาที่พักบรรยากาศดีๆ ที่นี่คือคำตอบค่ะ